ผักเสี้ยนพี่น้อง งามผัก นี่คือผักเสี้ยน เดี๋ยวสิเก็บไปคั้นพี่น้อง ป่าผักเสี้ยน หลายพี่น้อง สวัสดีครับ คลิปนี้วรพลอีสานบ้านโนนนะครับ พามาเก็บผักเสี้ยนพี่น้อง หลายคัก งามอวดตัวยังถูกฝนตกใหม่พี่น้อง งามนะครับ มันพาพี่น้องเก็บไปคั้นส้มนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่าบ่เคยคั้นส้มนะพี่น้อง เคยคั้นแต่ส้มกะหล่ำนะครับ ส้มผักเสี้ยนนี่บ่เคยคั้นนะครับ แต่ว่าที่เก็บไปเห็นมันงามนะครับ เก็บมันงาม หอม ขิวจักหน่อยพี่น้อง ขอย้ำอีกทีเด้อพี่น้อง คั้นส้มผักเสี้ยนนี่บ่เคยคั้นจักเทื่อเด้อ แต่ว่าสิเก็บไปลองคั้นเบิ่งมันจะเป็นบ่พี่น้อง คิดอยากกินนะครับ เคยคั้นแต่ส้มกะหล่ำนะครับ มื้อนี้เห็นผักเสี้ยนงามก็เลยสิเก็บเอาไปคั้นนะครับ ผู้ใดมีสูตรดีๆก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สิลองหัดคั้นส้มผักเสี้ยนครั้งแรกในชีวิตนะครับ เห็นมันงามคักพุ้น สุดยอด ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ลองเบิ่ง บ่ซั้นก็สิบ่ได้กินเด้ มาอยู่ไกลนะครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับ เพื่อนั้น เป็นบ่เป็นก็ลองเบิ่งนะครับ คั้นส้มผักเสี้ยนนะครับ ทดสอบฝีมือเจ้าของนะครับ พี่น้องติดตามเบิ่งครับว่ามันจะเป็นส้มผักเสี้ยนที่เป็นอีหยังนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนแต่เก่าให้แต่พ่อแต่แม่ให้แต่ผู้อื่นคั้นสู่กิน บัดนี้สิลองคั้นเองพี่น้อง สิแซ่บหรือบ่แซ่บ อ่อนซ้อนมันงามนะครับ เบิ่งนะพุ้นเขียวอูตัวอยู่พี่น้องเอ้ยพุ้นนะ แต่พี่น้องเป็นบ่เป็นผมสิพาพี่น้องไปคั้นเบิ่งแล้วบัดนี้ได้เอาส่ำนี้พอละครับ หลังจากล้างผักสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ต่อไปก็เตรียมสิคั้นแล้วพี่น้อง ผักก็เตรียมไว้แล้วนี่นะครับ ครับ ก็อุปกรณ์เครื่องปรุงก็บ่มีหยังครับ มีเกลือ ผงชูรส ข้าวเหนียวนึ่ง โรยเกลือลงในผักเนาะครับ โรยเกลือลงผัก หลังจากนั้นก็ขยำ ขยำ แล้วว่าคั้น คั้นให้มันอ่อน ให้มันยุบพี่น้อง คั้นน้ำแรกบ่เอาเด้อพี่น้อง เพราะว่าคั้นให้น้ำขิวมันออกนะครับ ปกติเขาเจ้าสิหั่นผักเป็นชิ้นๆเนาะพี่น้องมันจะได้คั้นง่ายแต่ว่านี่ผมคั้นเบิดต้นเลยครับ เวลากินกับม้วนเป็นต้นยัดเข้าโลดพี่น้องนะครับบ่ได้ซอยผักเอาเป็นต้นเป็นต้นลงเลยพี่น้อง นะครับยามกินก็ม้วนเบิดต้นโลด คั้นน้ำแรกสิบ่เอาพี่น้องสิไปล้างให้น้ำขิวมันออกก่อนนะครับนี่เป็นคั้นน้ำแรกพี่น้อง คั้นให้มันน้ำขิวน้ำหรือเขียวๆมันออก แต่สิไปล้างแล้วสิค่อยมาคั้นใหม่พี่น้องเพราะว่าน้ำมันสิขิวขิวกว่าผักเสี้ยน ผักเสี้ยนสิมีกลิ่นขิวหน่อยนึงนะครับ ดังนั้นคั้นน้ำแรกนี่เพื่อ ให้น้ำขิวมันออกพี่น้องแล้วก็ล้างด้วยน้ำแล้วสิเอามาคั้นใหม่ น้ำแรกผมสิเอาไปล้างก่อนพี่น้องเอาไปล้างออกเพื่อให้น้ำ ให้มีกลิ่นขิวมันน้อยลงพี่น้อง นะครับน้ำแรกนี่ต้องล้างออกหลังจากนั้นก็ใส่มาคั้นใหม่นะครับคั้นใส่เกลือใหม่คือเก่า นะครับ ครับหลังจากเอา ผักส้มผักเสี้ยนที่คั้นรอบแรกไปล้างนะครับ ล้างน้ำแล้วก็สิมาคั้นรอบที่สองนะครับเพื่อให้น้ำขิวมันจืดลง บ่ให้มันขิวหลายพี่น้อง นี่ผมก็เริ่มคั้นรอบที่สองนะครับใส่เกลือคั้นคือเก่านะพี่น้องเนาะ คั้นให้มันอ่อนตัวมันยุบตัวนะครับเนาะ รสชาติสิแซ่บหรือบ่แซ่บนี่ก็บ่รับประกันได้พี่น้องว่ามือใหม่ครับ เคยมีแต่ผู้อื่นคั้นสู่กินอันนี้สิคั้นสู่เจ้าของกิน นี่คั้นรอบที่สองนะครับ คั้นรอบนี้น่าจะเอาอีหลีแล้วบัดนี้นะครับผักมันก็ยุบโตแล้ว ทางวิธีการครับลักจำนะครับบ่รับประกันว่าสิแซ่บหรือสิ นั่นนะครับ บ่รับประกันเด้อพี่น้องเด้อผมก็ ครั้งแรกในชีวิตที่คั้นส้มผักเสี้ยนพี่น้อง ปกติเขาเจ้าจะตากแดดแดดหนึ่งพี่น้องเพื่อให้ผักยุบตัวมันจะได้คั้นง่ายอันนี้ผมฟ้าว เร็วมาคั้นเลยพี่น้อง นะครับเขาเจ้าสิหั่นเป็นชิ้นพร้อมผู้ลางคนมันจะได้คั้นง่าย ตอนนี้คั้นเป็นต้นเลยพี่น้องแถมบ่ได้ตากแดด นะครับ ยามกินก็ยัดเข้าเป็นต้นโลดพี่น้องนี่คือสูตรของวรพลคนมักง่ายตอนพี่น้องเฮ็ดแนวกินแนวนี้ นะครับกำลังคั้นนะครับคั้นน้ำสอง นะครับโอ้ข้าวเหนียวหนึ่งใส่หน่อยนึงพี่น้องนะครับใส่ข้าวหนึ่งเหนียวหนึ่งใส่หน่อยนึง นะครับเข็นพ่อเข็นแม่เพิ่นใส่น้ำเพิ่นพี่น้อง นะครับ บ่มีสูตรอีหยังดอกพี่น้องเฮ็ดตามเคยเห็นเนาะพี่น้องบ่รู้ว่าสิแซ่บหรือสิเป็นจังใดพี่น้อง คั้นครั้งแรกเฮ็ดส้มผักเสี้ยนครั้งแรก ครับ ก็เป็นแล้วส้มผักเสี้ยนครับ มื้อหนึ่งผ่านไปก็ยังบ่ส้มคักพี่น้อง แต่ว่าก็พอกินได้ วันนี้สิพา กินข้าวกับส้มผักเสี้ยนพี่น้อง ที่เอาไปคั้น มื้อนั่นละพี่น้อง นะครับ ยังบ่เป็นคักปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็พอกินได้อยู่นะครับ มาเบิ่งฝีมือแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง ใส่กับหมากพริกขอหล่อหน่วยหนึ่งครับ คำใหญ่ๆ ตุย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 พี่น้อง ครับ บัดนี้ก็สิกินข้าวกันเด้อพี่น้อง บัดนี้กินข้าวกันเด้อ